สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากลางทุ่งนาอีกแล้วนะคะ มาหาปลาอีกแล้ว ลูกไม่ได้มาหาเองนะ นู่น ผู้ชายค่ะ ผู้ชายพามาหาปลาค่ะ กลางทุ่งนา โอ้ย
ว่านวมเต็มๆ เลยกันนะ
ร้อนก็ร้อนค่ะ ร้อนมากๆ
ว่าแล้วมันเป็นปลาจีนวะ
เดี๋ยวจะดูว่าจะได้เยอะขนาดไหน มาหว่านแหค่ะ วันนี้มาหว่านแห ผู้ชายพามาหว่านแหที่สระกลางทุ่งนา คอยดูว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหน ชายคนนั้น เขามาทำมาหากิน มาหว่านแห ทุ่งนา โอ้ย ร้อนมาก นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เออ โอ้ หาปลาค่ะ หาปลา หาปลา โอ้ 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 ลงละ
เห็นค่อยๆ หยุมออกขึ้นมา น้ำมันยุบลงเยอะแล้วแหละ
ดึงค่อยๆ มา ดูค่ะ ว่าจะได้ไหม จะได้กี่ตัว
โอ้ ดิ้นแล้วว่ะ
โอ้
เดี๋ยวกลับบ้านได้ มาล่าว่าไง เฮ้ย กูเห็นไปว่า กูเห็นไปกินเลย ข่อยบ่ได้บอกเด้ว่า ปล่อยเพิ่มไปหาเลย
เอาขึ้นมาแล้วค่ะ เราดูว่าจะได้กี่ตัว ฮึด ฮึด
ต้องหนีออกแน่นะ
อุ้ย
คือบ่เห็นดิ้นเลยวะโว้
โอ้ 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 ไม่เห็นดิ้นเลย
โอ้ย
โอ้ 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 ติดอยู่
เอามาเถอะ อีหยังติดก็เอาขึ้นมาเลือกก่อน
เออ โอ้
โอ้ย ปลาตะเพียนหลุด หลุดเองได้วะ
มันหลุดจังไดได้นะ
เอาข้างแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ย
<laughs> มีปลาหลุด เขาคนนั้น ทำแหเป็นชั่วโมงแล้วน่ะ ยังไม่ทันได้หว่านเลย รอบนี้จะเอากี่ตัว
เอาหนึ่งฝูง
อ้าว หนึ่ง สอง โอ้ย
ถูกผักบุ้งว่ะ
ใกล้แท้
นั่นน่ะ ตีนอยู่กับปลาผักบุ้งน่ะ เคลียร์มันลงเด้
เอาเคลียร์ลงตัวเอง โอ้
วิ่งออกมานี่แล้ว
ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
เปียปลาตาบอดวิ่งมา
<laughs>
นู่นนู่นนู่นเม็ดนู่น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 
เออ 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 เออ
มุดออกจากแหอีกหรือเปล่า
<laughs> ลองดูสิ มันจะได้กี่ตัว ดึงไหวไหมนะตัวเอง ทำไมเชือกเล็กจัง
ไหว พอถึงจุกมันแล้วเราก็เอามือ
เหรอ อืด อืด อืด
โยกหน่อย โยกหน่อย
โอ้โห มันมีดึง ดึง มันมีดังเลยอะ
<laughs>
ติดปลาเว้ย ออกกับปลาไปแล้ว
ใช่ ไม่มีสักตัว
ปลาขาวเล็กตัวนึง
<laughs> ปลาขาวเล็กตัวหนึ่ง <laughs> ไหนปลาอะไร ปลาอะไร ยกขึ้นมาดูหน่อย ปลาอะไร นี่
แม่มันออกอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย ดีนะกูไอ้นั้นทัน
ปลาอะไรนะตัวเอง
ตัวนึงว่ะ
ปลาใน
ม้วนไว้ ม้วนไว้
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ คุณโวและคุณสุชาติทำดีมากค่ะ
ปลาตาบอดค่ะ
ปลาตาบอด
หว่านแหก็ไม่แตกนะคะ
ติดกับดัก หว่านแหไม่แตก แต่ว่าได้ปลา
ปลานิลน้อย ลูกปลานิลไล่วะ
เออ ลูกมันเยอะ ปล่อย เอาขึ้นมาก่อนถึงนั่น
นี่นะคะ เรามาดูผลงานวันนี้ นี่ โอ้ ได้เยอะอยู่ โอ้ โอ้ ว้าว เก่งมาก คนนี้ได้ตัวเดียว นู่น เพื่อนได้หลายตัว <laughs>